สวัสดีครับ พบกันยามโพล้เพล้ มาคุยข่าวเล่าประสบการณ์กันนะครับก็สำหรับแฟนๆของณตุลที่มีความคิดความเห็นเช่นเดียวกันเรามาพบกันสักวันละแป๊บๆห้านาทีสิบนาทีก็พอนะครับเพื่อว่าพอให้หายคิดถึงแล้วท่านก็ไปทำงานทำการกันส่วนผมก็ ทานข้าวแล้วนอน <laughs> เดี๋ยวนี้มันนอนไม่ค่อยหลับอ่ะมันนอนนอนนั่งนั่งบางคนก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันแก่แล้วมั้งนะมันหลับยากมันก็ไม่จริงนะครับเพราะว่าเวลาเราอยากให้หลับมันก็หลับแต่ส่วนมากแล้วมันจะห่วงงานค้างยังไม่ได้ทำโน่นทำนี่โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับเราก็สนุกแล้วก็มีความสุขไปวันๆหนึ่งกับงานที่เรารักที่เราจะได้ทำนะครับผมก็เตรียมที่จะทำงานอะไรหลายอย่างเพื่อแฟนๆตอนนี้นะครับก็เตรียมที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับท่านผู้ชม <laughs> เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอีกครั้งหนึ่งจะตั้งชื่อว่าอะไรดีจะเป็นโกตูมจัดเต็มรสช้าง สาขาสองเหมือนเดิมหรือเปล่า กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นสาขาสิบห้าดี สาขาสิบห้าและสาขาหนึ่งถึงสิบสี่ล่ะเลิกไปแล้วไม่มี <laughs> แล้วมีโต๊ะตั้งอยู่สี่ตัวตะโกนใหญ่เลย ต้มยำ โต๊ะสิบหกโต๊ะสิบหกไหนโต๊ะสิบหกมีสี่ตัวบอกนั่นแหละก็นั่นแหละร้านเรามีแค่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สี่ตัว <laughs> มันก็เป็นเทคนิคการขายได้นะครับซึ่งผมจะเอามาขายอยู่ใกล้ถนนสายเอเชียที่จังหวัดสิงห์บุรีครับก็หวังว่าแฟนๆและเพื่อนๆที่คิดถึงตุลชัยคิดถึงณตุลมาชิมฝีมือณตุลครับขอยืนยันว่าก๋วยเตี๋ยวโกตูมจัดเต็มรสช้างที่เราเคยทำมาเมื่อสี่ปีก่อนนั้นน่ะมันเป็นรสชาติที่ประทับใจไม่เหมือนใครนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับท่านเคยทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาแล้วทั่วโลกท่านลองมากินก๋วยเตี๋ยวโกตูมของณตุลสิครับท่านจะรู้สึกว่าไม่เหมือนใครนะครับรสชาติอร่อยพอดีกลมกล่อมเหมือนหวานแหม มันบอกไม่ถูกนะซึ่งเราจำเป็นต้องหยุดไปเพราะว่าณตุลก็ไปทำโน่นทำนี่นะครับอ่าสักพักหนึ่งตอนนี้ก็จะกลับมาแล้วกลับมาทำก๋วยเตี๋ยวอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็จะ ทำตั้งใจทำจริงจังไม่ไม่ไม่หยุดมากมาย นะครับก็ตั้งใจอย่างนั้นก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะมาให้กำลังใจกันนะครับที่จังหวัดสิงห์บุรีครับเป็นทางผ่านของถนนสายเอเชียที่จะไป ชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์ขึ้นไปจนกระทั่งถึงเชียงใหม่อะไรอย่างนี้เส้นเหนือสายเหนือแวะสักแป๊บหนึ่งนะครับมารับประทานชามละสามสิบบาทให้ณตุลเอาตังค์ท่านไปซื้อวัตถุดิบที่อร่อยนะครับลูกชิ้นอ่าอะไรก่อนนะมันมีอะไรมั่งลูกชิ้น หมูแดงหมูสับตับไส้อ่อนนะครับแล้วก็ลูกชิ้นแคะนะฮะซึ่งอร่อยมากแล้วก็ปลาหมึก นะแล้วก็ใส่ กากหมูโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้อร่อยในราคาสามสิบบาท ก็ฝากฝากเพื่อนๆ ที่สนใจนะฮะคิดถึงกันขับรถจากกรุงเทพก็ได้ครับมาที่สิงห์บุรีนี่นะครับก็มา ร้านโกตูมก๋วยเตี๋ยวโกตูมมีป้ายใหญ่อยู่ริมถนนตอนนี้กำลังเตรียมครับจำจัดที่จัดทางนะครับ สน.สมชายพวงโตเจ้าของที่นะฮะพอเห็นว่าณตุลอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะก็เลยถมที่ทำนะให้เป็นที่ที่เหมาะกับการนั่งสบายๆในสวน ที่สถานที่ที่ขายของเราชื่อก๋วยเตี๋ยวในสวนนะครับอยู่ก๋วยเตี๋ยวกลางสวนแน่เขามีดนตรีในสวน ใช่ไหมอ่า concert in the park symphony เราก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวในสวนอาจจะเปิดยังกำลังคิดว่าควรจะเปิดเพลงเก่าดีไหม ดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่น ใครๆเขาก็แลเห็น ว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาวทั้งปวงแง่เป็นเพลงโบราณโบราณนะครับหรือว่าจะฟังเพลงแบบคันทรีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย you อะไรหรือจะฟัง หรือจะเปิดเพลงคลาสสิก Symphony Number six ของบีโธเฟนที่นักตุนคลั่งไคล้หลงไหลชอบมากนะครับฟังไม่รู้กี่ร้อยเที่ยวก็สนุกใน Symphony Number six จะบรรยายถึง บรรยากาศ ของชนบท หนุ่มสาวร่าเริงนะฮะใน chapter หนึ่งนี่หนุ่มสาวร่าเริงเต้นกันสนุกสนานทันใดนั้นใน chapter สอง chapter สองก็จะมีเสียงลมคลื่นมาแล้วตุ้ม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 นะเสียงของทำบรินเสียงของกลองตุ้ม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 แหมหนุ่มสาวก็กระจัดกระจายครับรีบหลบฝนกันใหญ่นะครับแล้วอันที่สาม chapter สามก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลงที่ใส่ดนตรีมาให้ความรู้สึกว่า ฝนกำลังตกเสียงฟ้ากระหน่ำ โหดังลั่นเลยฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าอะไรแม่มันอยู่ในเพลงนี้หมดโดยใช้เครื่องดนตรีนับสี่สิบชิ้นครับห้าสิบชิ้นสี่สิบชิ้นเล่นพร้อมกันยังไงอ่ะเครื่องดนตรี สี่สิบห้าสิบ ชิ้นมันจะไปทางเดียวกันได้ยังไงตามโน้ตที่บีโธเฟนได้เขียนเอาไว้แต่ก็ได้วิทยาวิทยากรนะครับหรือว่า conductor นั่นเองที่จะคอยให้จังหวะว่าเขาจะต้องฟังบ่อยๆรู้เพลงทั้งหมดแล้วก็คอยให้จังหวะว่าไอ้ตรงนี้รอก่อนนะเนี่ยมันจะสนุกเวลาเราไปดูซิมโฟนีนะครับต่างประเทศ ดูคอนเสิร์ตก็จะเห็นวิทยากรนะครับคนนี้สำคัญ จะเป็นคนให้จังหวะว่าตรงนี้เตรียมรอหน่อยเดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดนตรีจะขึ้นแล้วแล้วก็ขึ้นเขาก็ทำมือ ไวโอลินขึ้นแต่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 จาก chapter สามที่ ฟ้าครึ้มฝนเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงแล้วโหหัวใจเราแทบแหลกสลายตั้งแต่ตั้งนั่งดู สงสารพวกนี้ไปหลบฝนกัน ต่อมาก็ chapter สี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ้บ้านอะไรนะทุ่งนาลานดินที่หลังฝนแน่ฟ้าหลังฝนครับฟ้าหลังฝนนี่มันก็จะเราจะได้ฟังเพลงก็จะได้หอมกลิ่นดินได้บรรยากาศเลยเขาจะเล่นเพลงทำจังหวะทำนองที่เป็นสดชื่นฟ้าหลังฝน และ chapter ห้าก็จะเป็นเกี่ยวกับกลับมาสนุกกันอีกครั้งหนึ่งเต้นตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็จบเห็นไหมครับนี่ก็คือ Symphony Number หก Number six ที่รัฐเนี่ยชอบมากที่สุดนะฮะเราก็อาจจะเปิดที่ สวนก๋วยเตี๋ยวในสวนของเราเป็นดนตรีซิมโฟนี ซึ่งใครก็ได้มาฟังและจะชอบหมด ความรู้สึกของดนตรีซิมโฟนีนั้นเป็นความสุขและตุลบอกได้เลยว่าดนตรีในสวนน่ะพิธีกรคนแรกก็คือตุลชัยนี่แหละครับเพราะว่าตอนนั้นได้เข้าไปประชุมกับทีมงานของ ตอนนั้นเป็นดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพนะฮะเขามีโครงการจะทำ เล่นดนตรีในสวนขึ้นสมัยนั้นจำได้ผู้ว่าชื่อ ที่ท่านชอบเล่นไวโอลินน่ะเอ๊ะผมลืมไปแล้วชื่ออะไรนะดังๆอ่ะนั่นแหละก็จะมาบรรเลงด้วยโอ้แล้วคนนะเราไปเล่นครั้งแรกรู้สึกว่าน่าจะเป็นสวนลุมหรือเปล่า หรือจะรู้จักหรืออะไรไม่แน่ใจอ่ะผมจำไม่ได้มันหลายสิบปีมาแล้วโอ้โหเราไปเดือนละครั้งครับหรือบางทีก็อาจจะสองสามเดือนครั้งจำไม่ได้แต่ก็ต่อเนื่องกันเลยล่ะมีการซ้อมประชุมกันต่อเนื่องผมก็ได้ไปร่วมประชุมกับเขาด้วยนะครับแล้วก็ได้รับทราบถึงเพลงที่ไพเราะตอนนั้นผมไปกับพี่ติ๊ก สันสนีโชติกเสถียรนะฮะคิดถึงเหลือเกินตอนนี้หายไปไหนไม่รู้พี่ติ๊กก็พาผมไปรู้จักกับซิมโฟนีอันนี้พี่ติ๊กก็เป็นพวกไฮโซสังคมสูงนะครับแล้วก็รักผมก็จริงใจรักเหมือนน้องก็พาน้องเนี่ยไปรู้จักกับทางวงซิมโฟนีเขาจะเตรียมจัดดนตรีในสวนกันเรียกว่าคอนอะไรนะ Symphony in the Park Concert in the Park ตั้งชื่อกันน่าดูตอนนั้น แล้วก็ได้ชื่อแล้วก็ไม่แสดงนะครับท่านผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าความประทับใจของผมคือเพราะเวลาที่เราพูดเล่าวิธีการฟังเพลงคลาสสิกยังไงให้มีความสุขเราจะต้องรู้จักเครื่องดนตรีอะไรบ้างและตรงนี้มันหมายถึงอะไรเล่นตรงนี้เพลงไหนเป็นตัวอย่างเล่าให้เขาฟังหมดบรรยายเพลงต่อไปที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้นะครับก็คือเป็นเพลงชื่อซิมโฟนีนั่นของของไบเดนนะฮะ ไฮเดนไฮเดนแล้วก็ของโมซาร์ทของ บีโธเฟนนะครับ โอ้โหของหลายคนเลยผมก็บรรยายแล้วก็เล่าว่าเพลงที่ท่านจะได้ฟังเนี่ยท่านจะมีความสุขและสนุกสักแค่ไหนและท่านต้องสังเกตตรงท่อนนั้นจะมีเสียง ไวโอลินอีอาอีอานั่นมันหมายถึงอะไรหมายถึงความสุขหรือความทุกข์หรืออะไรอีอาอีอาเข้ามาเนี่ยมันจะมีความคิดต่างๆมากมายในการฟังเพลงซิมโฟนีผมอยากให้ท่านผู้ชมกลับไปฟังเพลงคลาสสิกไม่เชื่ออย่าไปเชื่อว่าต้องไต่บันไดฟังที่ต้องไต่บันไดฟังเพราะมันต้องจินตนาการไงเราจินตนาการได้ไหมล่ะถ้าเขาเล่าให้ฟังสักหน่อยว่าเพลงนี้ดนตรีมันแตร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 นตุ้มอะไรเงี้ยเราจะได้เห็นภาพผมจากอารมณ์อย่างนี้เป็นอย่างนี้ถ้าเขารู้แนวทางของเรื่องราวของเพลงสักหน่อยนะครับเขาก็จะมีความสุข ที่ได้ฟังเพลงแล้วก็จินตนาการไปมันจะเป็นไปตามความฝันไม่มีใครมาบังคับว่าเพลงนี้ต้องเป็นเพลงที่ค่ำคืนมืดครึ้มฟ้ากระหึ่มดังร้องครวญคล้ายประหนึ่งเสียงของนวลเธอร้องไห้แต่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 คือทำให้เราอารมณ์เราไปตามคนแต่งแต่ซิมโฟนีไม่ใช่อย่างนั้นฟังแล้วมันได้อารมณ์โอ้โหฟังแล้วมันจินตนาการไปเองไม่มีใครมาชักนำเราอาจจะเห็นเป็นหมู่บ้านบางคนอาจจะเห็นเป็นคลื่นลมที่แรงในทะเลบางคนเห็นเป็น สัตว์ประหลาดโผล่มาแล้วฟังดนตรีมันจะอ้ำตุ้มโอ้เราก็นึกภาพจินตนาการไปนะครับผมก็จะเล่าอย่างนี้ไปเสร็จแล้วผมก็ลงไปเดินดูระหว่างที่ดนตรีเขาเล่นเพลง ซิมโฟนีนั้นผมก็ลงไปเดินดูโอ้ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับสมัยนั้นนะเมื่อหลายสิบปีมาแล้วคนพูดว่าเพลงคลาสสิกคือเพลงที่ปีนบันไดฟังแต่ใครจะรู้พอลงไปข้างล่างไปเดินดูเนี่ยพ่อค้าปลาหมึกปิ้งอะท่านผู้ชมผมจะซื้อซะหน่อยมันไม่ฟังไม่หันมาทางผมเลยมันก็ลองอ้าปากค้างฟังเมื่อที่ผมจินตนาการปลุกอารมณ์ไว้เมื่อกี้เพราะว่าตอนนี้พอดนตรีเล่นเขาจ้องเขาจ้องฟังแล้วถ้าเขาเพลินน่ะท่านผู้ชมโอ้ถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นผมนะท่านจะมีความสุขมากเลยเห็นคนพ่อค้าขายปลาหมึกปิ้ง มัวมัวซัวซัวนะครับโลโซเลยฉละแล้วก็ปรากฏว่ามองไปที่เวที อารมณ์ใส่อารมณ์แววตาเพลินกับเสียงเพลงคลาสสิกนั้นโอ้มันไม่มีมันไม่มีชนชั้นดนตรีมันดีจริงๆพอเราไปฟังไปเพลิดเพลินแล้วเราก็จะสนุกกับเพลงคลาสสิกนั้นนะครับ คนชั้นไหนระดับไหนก็ดูได้ทั้งนั้นเพราะดนตรีมันเป็นสื่อของอารมณ์ของคนทุกคนนะครับมีดนตรีมาเนี่ยคุณจะการศึกษาน้อยจะร่ำรวยหรือมีมีเงินมีทองคุณก็ฟังเพลงได้ไพเราะทุกคนถ้าคุณตั้งใจฟังนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองไปหาเพลงคลาสสิกนะลองพิมพ์เข้าไปซิบีโธเฟนโมซาร์ทนะครับอ่าแล้วก็ไฮเดนนะฮะแล้วก็โอ้โหอีกหลายๆคนเนี่ยช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ฟังมาหลายเดือนแล้วมันก็รู้สึก นึกนึกถึงคนนั้นคนนี้มั่งไฮเดนแล้วก็ใครคนหน้า มีมีมีหลายคนเลยที่ที่ที่ต้องไปฟังลองพิมพ์เข้าไปในสมัยนี้นะเมื่อก่อนนะผมจะฟังทีต้องไปนู่นสยามเซ็นเตอร์เนี่ยเขาจะมีร้านใหญ่อยู่ร้านหนึ่งขายเพลงคลาสสิกเราก็จดชื่อเพลงที่เขากำลังจะแสดงต่อไปแล้วเราจะต้องพูดเนี่ยไปที่ร้านเครื่องเสียงนั้นมีแผ่นเสียงมีอะไรนะครับ ผมก็ไปถึงก็บอกเขาบอกว่าเอาเพลงนี้หาเพลงนี้สิของบีโธเฟนสิเขาก็หามานะครับของโจฮันสตราส์ก็หามาเสร็จแล้วปรากฏพอหามาที่ผมได้ให้ผมดูผมก็ใช่ใช่เพลงนี้แหละชื่อนี้แหละแล้วผมก็กลับไปบ้านนะครับไปฟังซ้ำๆกัน ยี่สิบสามสิบรอบให้เราซึ้งกับเพลง แล้วเราก็ไป ไปเป็นบรรยายเป็นบรรยายที่หน้าวงได้นะครับผมจะทำอย่างนั้นตลอดเดี๋ยวนี้ไม่ท่านได้ง่ายกว่าผมเยอะสมัยนี้มี YouTube ท่านพิมพ์เข้าไปเลยอยากจะรู้เพลงอะไรของใครโอ้โหมันไปลงใน YouTube หมดมีทั้งเห็นภาพของวงแสดงแล้วก็มีเฉพาะเสียงก็มีนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยลองดูแล้วท่านจะรู้ว่าความสุขในการฟังเพลงนั้นมันไม่มีใครมาสร้างความขีดขั้นได้ผมอยากจะเอาเพลงพวกนี้นะครับมาเปิดที่ในสวนของเรานะบางทีก็เป็นเพลงประเภทสวีทแนวสวีทก็จะมีเป็นเป็นเป็นทริโอคือสามชิ้นที่เป็นแอะแน่นะก็มีกีตาร์มีดนตรีมีอะไรเงี้ยมันมันคือสามชิ้นด้วยกันนะก็มีดูโอก็สองชิ้นเล่นเงี้ยเราเปิดเพลงระหว่างกินก๋วยเตี๋ยวตุลชัยนะก็ฟังเพลงคลาสสิก ที่เขาเล่นกันสามชิ้นรับกันโอ้แล้วแอโอ้โหแอแอโอ้โหอะไรอย่างนี้นะครับแหมมันฟังแล้วมัน มีความสุขกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยขึ้นอันนี้เป็นกุศโลบายที่คนจะกินแล้วจะบอกว่าโอ้ก๋วยเตี๋ยวตุลชัยนี่อร่อยจังที่แท้เปล่าหรอกคุณฟังเพลงคลาสสิกและคุณมีความสุขกับเสียงเพลงโดยไม่รู้ตัวนะครับเสียงไวโอลินกับเสียงอะไรกันคุณอาจจะทำให้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวของตุลชัยอร่อยขึ้นก็ได้แน่ผมก็ตั้งใจอย่างนั้นเดี๋ยวกำลังจะประชุมปรึกษากันว่าเราจะเล่นไปในโทนไหนเดือนนี้เล่นคลาสสิกหมดทั้งเดือนนะอีกเดือนหนึ่งเปิดเพลงลูกทุ่งโบราณลูกทุ่งเก่าทั้งเดือนอีกเพลงหนึ่งเปิดลูกทุ่งฮิตฮิตอีกเพลงหนึ่งเปิดลูกกรุงในความทรงจำอีกเพลงหนึ่งเปิด ดนตรีของ เพื่อชีวิตนะ ตลอดเดือนนะคิดคิดฝันครับท่านผู้ชมยังไงก็ตามครับยืนยันว่าอร่อยไม่น้อยเลยทีเดียวในราคาชามละสามสิบบาทนะครับทำแค่วันละยี่สิบชามครับเพราะว่าผมจะเป็นคนปรุงเองทำเองถ้าหากว่ามันหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับเราจะไม่มีเวลาไปล้างจานไม่มีเวลาที่จะไป ทำเยอะๆทำน้อยๆไม่เหนื่อยมากนะครับคนก็ดูถูกหลายคน <laughs> ญาติพี่น้องบอกทำไม่ได้หรอกแก่บอกเฮ้ย เคยทำมาก่อนแล้วทั้งนั้นน่ะมันจะแก่ตรงไหนนะผมยังสดชื่นยังสนุกอยู่เลยแต่ผมทำก๋วยเตี๋ยวอีกอย่างหนึ่งหาเอาหาแล้วก็ได้หาเพื่อนหาเพื่อนที่จังหวัดสิงห์บุรีนี่มันจากไปนานแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อนเพื่อนแก่กันหมด <laughs> ไม่ค่อยไปไหนเดี๋ยวชวนมากินก๋วยเตี๋ยวตุลชัยนะครับที่อำเภอบางตำบลอะไรนะตำบลบางมันอำเภอเมืองสิงห์บุรีนะครับอยู่ใกล้ๆกับ สะพานน่ะสะพานที่ข้ามไปสิงห์บุรีข้ามเข้าเมืองอ่ะจากถนนสายเอเชียเข้าสิงห์บุรีก็ต้องมีสะพานใช่ไหมข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะผมอยู่แถวนั้นโอ้ยไม่ลึกไม่ไกลไปแวะกินซะก่อนกินเสร็จแล้วก็เดินทางไปขึ้นเหนือต่อไปก็คิดว่าน่าจะประมาณวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับหนึ่งมีนาคมนี้เราพบกับก๋วยเตี๋ยวตุลชัยแน่นอนนะครับอ๋อคุณคุณ นพสันขอบคุณมากนะครับคุณสาวิตรีนั่นแหละโอ้น้องตองน้องตองขอบคุณมากนะครับที่กำลังชมน้องตองก็เป็น ดาราดังมากนะครับแล้วก็สวยเสมอไม่เคยปืดจืดจางผมเชื่อว่าแฟนๆก็คงจะคิดถึงน้องตองแต่เดี๋ยวนี้มันมี YouTube มีอะไรเนาะน้องตองก็ไลฟ์สดคุยๆกับแฟนๆมั่งจะได้หายคิดถึงกันบ้างนะครับผมก็อย่างนี้แหละครับพอโพเพลอย่างนี้มันก็คิดถึงคนนั้นคนนี้แต่พรุ่งนี้จะเข้ากรุงเทพแล้วนะครับเราก็จะไปเตรียมที่จะไปงาน ของ เลือดจระเข้แคปซูลตราวินครับเขาจะมีเกษตรแฟร์กันแล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่ที่งานนั้นโอ้โหลดราคาแถมเทอมกันแหลกลานหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล่าให้ฟังแล้วในวันที่ผมไปในวันเสาร์นะครับก็จะอยู่ที่งานเกษตรแฟร์แล้วก็มีที่ไบเทคบางนาด้วยโอ้โหเป็นงานที่ ต้องเจอกันระหว่างอาจารย์วินอาจารย์อ้อยแล้วก็ณตุลชัยนะครับเราก็จะณตุลดิจิตอล สี่จุดศูนย์ นะเราจะได้พบกันที่นั่นมีอะไรก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเลือดจระเข้แคปซูล ว่ามันดีอย่างไรโดยเฉพาะตราวินที่เขาตั้งให้เป็นชื่อของอาจารย์วินเชยชมศรีผู้วิจัยนะครับของแท้ต้องเลือดจระเข้แคปซูลตราวินรับประกันคุณภาพครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเขาก็กินกันมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วแข็งแรงสบายผมก็กินมานานแล้วยังหน้าไม่เหมือนจระเข้สักทีและอันนี้นะครับก็คือสมุนไพรที่ฮ่องเต้ในสมัยก่อนเท่านั้นที่จะได้กินแต่เดี๋ยวนี้เขาสามารถที่จะเอาเนื้อเยื่อมาเพาะที่ฟาร์มที่ปราจีนบุรีและให้ท่านเข้าไปชมได้ไปดูว่าห้องเพาะเขาเป็นยังไงไปดูกระบวนการที่จากจากเนื้อเยื่อเล็กๆจนอีกห้องหนึ่งโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนสุดท้ายมาแปลงเป็น ผงเพื่อจะใส่ในแคปซูลให้ท่านนะฮะในแคปซูลท่านมั่นใจได้ว่าถั่งเช่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีคุณภาพไม่แพ้กับที่ราบสูงทิเบตนั้นเป็นอย่างไรนั่นก็คือ Global Cordy ครับที่จะให้ทุกท่านนี้ได้รับประทานถั่งเช่าแท้โดยกับประธานเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญแห่ง New Success World นะครับ แล้วก็ระหว่างที่ผมจะเดินทางเข้ากรุงเทพพรุ่งนี้แน่นอนไม่ลืมที่จะแวะแมคโครครับเพื่อรับประทานซื้อไส้กรอกทานเล่นในรถเราการท่องเที่ยวของผมก็เหมือนกับการเดินทางนะครับผมจะชอบแวะช้อปปิ้งตามปั๊มน้ำมันที่มันมีเซเว่นบ้างมีเอ่อเขาเรียกอะไรจิฟฟี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แวะข้างทางผมจะชอบมากเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาที่จะไปไหนไกลๆก็แวะระหว่างทางมีอะไรแปลกๆแวะกินแวะโน่นนี่อะไรเงี้ยผมก็ถ้าไปแมคโครผ่านผมก็จะซื้อไส้กรอก เอ เอฟ เอ็ม ครับท่านผู้ชมครับซึ่งมีหลากหลายรสชาติด้วยกันขับรถกินไส้กรอกไปแล้วก็ดื่มอะไรซ่าๆอร่อย หอมๆไปด้วยนะครับก็มีความสุขดีนะฮะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับวันนี้มันก็เกินเวลาโพเพลมาแล้วเข้าสู่ความมืดแล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ที่กรุงเทพสวัสดีครับ
นัดกันหรือเปล่า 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 รู้ไหมรู้ไหมว่ามันเป็นวันที่สดใส
ใกล้ๆต้นไม้ดีใจเมื่อมีฝนมา
ใกล้ๆแม่น้ำใกล้ลำธารกับฝูงปลาไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา คอยเป็นเธอ นัดบอดนัดบอด คอยมีเธอ นัดบอดวันนี้ ดี ไหม